นี่นะครับ มาซื้อ มาเอา
เออ บุหรี่เหล้าไม่ได้
นี่ครับผม มาดูครับผม มันจะฟอร์มเหี้ยอะไรครับผม ไอสัตว์รวมหัวจนแผนแตกครับผม โคตรหน้าด้านเหี้ย นี่ครับ มันคุยรวมหัวกันคุยคนเดียวครับผม แต่งเรื่องครับผม ไอ้พวกเกาะหีแดก ขายหีปิดคดี เอาลูกเอาหลานมาขายหีชดใช้ ไอ้ญาติพี่น้องเย็ดกันเองครับผม ยังไงก็เดี๋ยวรอไอ้ สน. ไอ้หน้าหีลาดพร้าวอย่างเดียวครับผม นี่ครับผม ก็ยังไงก็เดี๋ยวรอไอ้สัตว์ใต้ ไอ้เหี้ยใต้ ไอ้ลูกกะหรี่นะครับผม เกาะหีแดกจนทำอะไรไม่ได้นะครับ รวมหัวบอกว่าคุยคนเดียวครับผม จะให้รับแพะแทนไอ้ลงด้วน ไอ้โรคจิตริมคลองที่วิ่งแก้ผ้าครับผม เดี๋ยวมีน้องดิวกับลุงเล็ก ที่จะไปออกเรื่องไอ้ลงด้วนโรคจิตครับผม นี่ครับผม มันบอกว่าเดี๋ยวเป็นบ้าไปเอง นี่ครับ ถ้าพวกมันไม่เป็นบ้าไปเอง มันก็ต้องเอาหมาศาลหมาตำรวจมา กูไม่สนครับ ไอ้เหี้ยใต้ ไอ้ลูกกะหรี่ ไอ้สัตว์ใต้ ลูกกะหรี่ เกาะหีแดกครับผม